สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JanJao19 นะครับ วันนี้ก็อยู่บ้านว่างๆ ก็อยากจะไปเก็บหน่อไม้ครับ เพราะว่าบ้านผมนี่มีหน่อไม้อยู่หลังบ้าน แต่ก่อนอื่นเราก็จะมีอุปกรณ์นี่ก็คือมีดตัดหน่อไม้นะครับ แล้วก็นี่เอาไว้สำหรับเก็บหน่อไม้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าหน่อไม้อยู่ตรงไหนของบ้าน นี่นะครับ จะเป็นสวนหลังบ้าน สังเกตดูไหนคือหน่อไม้ครับ <laughs> ไม่มีนะครับ นี่เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีก เดินไปอีกข้างหลังบ้านเลยนะครับ ไกลอยู่เหมือนกันครับ นี่เห็นไหมครับ จะเห็นต้นไม้ละ เห็นเป็นหน่อไม้แล้วครับ จะมีอยู่ไม่กี่กอหรอกครับ เนี่ย จะมีอยู่ประมาณ 4-5 กอ ไปทางนู้นก็มี นี่นะครับ หน่อไม้ที่กำลังเริ่มขึ้นอีก แต่ว่าหน่อนี้เราเพิ่งเก็บไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว นี่กอนี้ครับ นี่จะมีหนึ่ง นี่ตรงนี้ก็จะมีสองสามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการตัดเลยนะครับ เริ่มเอาหน่อนี้เลยกัน นี่นะครับ เอาหน่อนี้ก่อนเลย เราก็ทำการตัดเลยนะครับ จริงๆหักเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าการหักเนี่ยคือเนื้อมันจะหายนะครับ เนื้อมันอาจจะไม่ได้หมดนะครับ อันนี้เราก็จะได้ทั้งเนื้อมันหมดเลยนี่นะครับ เราก็จะตัดหัวมันทิ้งก่อนเลย วิธีการเอาหน่อไม้นะครับ นี่ครับ จริงๆ อันนี้ก็ปล่อยไว้ยาวได้อีกนะครับ แต่ว่า กลัวมาไม่ทันนะครับ มาไม่ทันมันก็จะยาวเกินไป เขาเรียกว่าหน่อไม้มันจะบินนะครับ เราก็เอาไปเลยครับ ก็นี่ครับ ตรงนี้อีก นี่นะครับ นี่ได้มาแล้วครับ หกเจ็ดหน่อ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเพิ่มอีกครับ เหงื่อแตกเลยครับ นี่ครับ ได้มาทั้งหมดเจ็ดหน่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกเลยครับว่าจะมีหรือเปล่าข้างใน ตามมาเลยครับ นี่นะครับ กอนี้เมื่อวันก่อนเราก็มาตัดกันไปแล้ว นี่นะครับ อันนี้จะบิน นี่อันนี้จะเป็นหน่อที่บินนะครับ เรามาไม่ทัน เราก็เอาไม่ได้แล้ว อันนี้ครับ หน่อเหลือสองหน่อนี่ครับ นี่ เราต้องรีบมาเก็บให้ทันนะครับ เพราะว่าบ้านเรามันไม่มีรั้วรอบขอบชิด มันมาไม่ทันขโมยครับ ถ้ามาไม่ทันนี่เราอดกินนะ เราต้องแข่งกับขโมยนะครับ <laughs> เราได้มาแล้วครับหนึ่งหน่อ หน่อนี้จะค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ได้มาประมาณ 10 หน่อได้นะครับ กอนี้ก็มีนะครับ กอนี้จะสังเกตว่าค่อนข้างจะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยออกครับกอนี้ ส่วนใหญ่จะออกแถวตามนี้นะครับ นี่ แต่อันนี้มันยังเล็กอยู่ เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เริ่มเห็นไหมครับ เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าผมก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วล่ะ ฝนอาจจะตกไม่ค่อยทั่วถึง ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ พอแกง พอทำหน่อไม้ส้ม ครับ วันนี้เราก็พามาหาหน่อไม้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ ยามว่างได้เท่านี้ครับ วันนี้เราก็พอกินพอแกงนะครับ เดี๋ยววันหลังมีอะไรจะมาถ่ายทำต่อให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง JanJao19 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ